ครับมาดูคอกนี้นะครับ นี่ คอกนี้อายุประมาณ สองเดือนครึ่งนะครับ แม่ไม่อยู่นะครับแม่เนี่ยนะครับ ตัวแม่นี่ จับออกนะครับ ผสมใหม่นะ ชุดนี้มีกี่ตัวเนี่ย คอกเดียวกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับผมเจ็ดตัวหกตัวเจ็ดตัวนะครับ หกตัว ครับอันนี้ก็เป็นแม่ ค่อนข้างมีอายุนะครับแม่นี้แม่นี้เป็นลูกแสนชัยนะ ครับแม่ลูกสาวพ่อแสนชัยนะครับ ลูกไก่เกิดได้ประมาณ หกถึงเจ็ดวันนะครับไม่เกินนี้นะแม่เนี่ยครับ นะครับ แม่นี้กระดูกดีโครงสร้างดีนะครับ แม่นี้เป็น แม่เขานะครับแม่เขาเนี่ยเป็นลูกสาว เจ้าปีกขาดนะครับ ทุเรียนคสชนะครับ แล้วก็ เอามาบวกกับพ่อแสนชัยนะครับออกมาเป็นแม่ตัวนี้นะครับ เป็นพ่อจรวดนะครับลูกลูกไก่ชุดนี้นะครับเป็นลูกพ่อจรวดนะครับนี่ ชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่หมูบนะครับ แม่หงอนหมูบนะครับแม่เป็นลูกสาวพ่อหมูบนะครับตัวเลี้ยววงคอนะครับ ตัวเลี้ยววงคอนะครับแบบวงคอแบบ พนัสร้อยครับพนัสโบราณนะครับ เลี้ยววงคอแล้วตีเข้าหัวนะครับ นี่ แม่เขาหงอนหมูบนะครับ แล้วก็ผมผสมให้พ่อเทาไว้นะครับ พ่อเทา ลูกไก่ก็ แข็งแรงดี ลูกไก่คอกนี้ประมาณ ยี่สิบกว่าวันนะครับ ก็ในนี้จะกิน หัวอาหารบ้างนะครับ บ้างนิดหน่อยพอก้อมแก้มแก้มนะครับก็จะมี หัวอาหารนะครับ หัวอาหารผสมกับ ข้าวโพดบดนะครับ แล้วก็ข้าวเปลือกนะครับ หัวอาหารก็จะให้กินเฉพาะในกรงนะครับให้กินพอก้อมแก้มก้อมแก้มนะครับ มาดูแม่นี้ครับแม่นี้แก่จัดนะครับ แม่นี้อายุเกือบสิบปีนะนี่แม่ตัวนี้นะครับ เก่าแก่มากนะครับ อันนี้ก่อนแสนชัยเยอะนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นสายเหล่าเก่าเลยครับเป็นพวกแดงๆนะครับ อ่าเป็นเชื้อสายดอกไม้ไฟมานะครับ แม่นี้จะมีออกสร้อยทองทองนะครับ แม่นี้แก่จัดนะครับลูกไก่มีสองตัวนะครับ ไข่ห้าลูกนะครับไข่ไข่ออกมาห้าลูกแล้วก็ ฟักออกมาสามตัวนะครับ ทับตายหนึ่งตัวเหลือสองตัวนะ <laughs> แก่จัดแล้วครับเป็นสิบปีนะครับแม่นี้นะครับไม่ใช่หลัก ห้าหกปีไม่ใช่นะครับตัวแม่นี้เป็นสิบปีนะครับ งอมนะครับ ส่วนมากลูกโตก็ เก็บไปทำแม่ไก่หมดนะครับถ้าเป็นตัวเมียนะครับ ตัวผู้ก็จะคัดตัวไหนกระดูกโครงสร้างดีก็จะไว้ ทำพ่อไก่นะครับ ครับอันนี้เพิ่งลงรังนะครับเพิ่งลงเพิ่งลงรังเมื่อเช้านะครับ อ่าเพิ่งลงรังเมื่อเช้าเองเลยครับ เออ ก็มีแข็งแรงนะครับแล้วก็มี ปกเปียกปนมานะครับก็คือ ทั้งหมดสิบตัวนะครับ แล้วก็ยัง อยู่ในตู้ฟักอีกครับอีกตัวหนึ่งครับกำลังเจาะอยู่ผมก็เลยใส่ตู้ฟักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาขนแห้งแข็งแรงแล้วก็จะมาสับ จับไต่แม่ตอนกลางคืนนะครับ สีเทานะครับ แม่เทา แม่นี้นะครับเป็นลูกพ่อ พ่อเทาตัวในล็อกผสมนะครับ แล้วก็ลูกไก่ชุดนี้เป็นลูกพ่อจรวดนะครับ บึกบักนะครับ แม่นี่ แม่ไก่นี่ มองไกลๆไม่เห็นครับแข้ง เกล็ดแข้งเขานะครับจระเข้ขบฟันนะครับ จระเข้ขบฟันนะครับ ซ้ายขวาเลยครับ เกล็ดเป็นร่องนะครับ แตกนะครับเป็นร่อง จระเข้ขบฟันนะครับ สองแถวปะตลอดนะเป็นจระเข้เป็นจระเข้ขบฟัน แม่นี้ให้ลูกมามีผลงาน ทุกชุดเลยนะครับ แล้วก็ให้ลูกมามีเกล็ดพิฆาตตลอดตัวเขาเองนะครับจระเข้ขบฟันนะครับแล้วก็ก้อยแตกนะครับ แตกตั้งแต่ ติดเล็บนะครับยัน เกล็ดสุดท้ายเลยครับ ก้อยแตกสลับฟันปลาเลยครับ แล้วก็แข้งจระเข้ขบฟันนะครับ แล้วก็ให้ให้ลูกมานะครับ มีเกล็ดพิฆาตแล้วก็ถึงสนามทุกตัวเลยครับ ผมคัดแม่ไก่ผมจะคัดแบบนี้นะครับคัดแบบที่ว่า มีเกล็ดพิฆาตนะครับ ต้องติดโบราณไว้บ้างครับเพราะว่า ส่วนมาก ที่ว่า อยู่ในบ่อนนะครับอยู่ในสนามต่างๆก็ จะมีเกล็ดพิฆาตกันหมดทุกตัวนะครับ มาดูแม่นี้ก็แม่แก่นะครับ อ่าแม่นี้ก็อายุหลายปีนะครับ ห้าหกปีบวกๆนะครับนี่แม่นี้นะนะครับ ลูกทั้งหมดมีสามตัวนะครับ อ่าน่าจะเป็นตัวเมียสักสองตัวนะครับตัวผู้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับตัวหน้าเลยครับ พวกที่แก่ๆก็จะฟักนะครับหกลูกเจ็ดลูกแล้วก็ฟักนะครับออกมาก็ ไม่เกินห้าตัวครับพวกแม่แก่ๆนี่ แต่เราก็ยังอนุรักษ์ไว้ตลอดนะครับ ไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้ง นี่ครับมาชมแม่นี้ครับ อีตาเหลือกนะครับผมเรียกมีตาเหลือกนะครับตาเขาจะดุมากนะครับ ตาเหลือก อีตัวนี้ปล่อยไม่ได้เลยนะครับ แม่ไก่นี่ โดนมันรังแกหมดนะครับ แม่นี้นะ เป็นญี่ปุ่นนะครับ แม่นี้เป็นญี่ปุ่นนะครับเป็นญี่ปุ่นบวกกับพ่อหมูบนะครับ ก็คือตัวเมียนะครับตัวเมียสายพ่อหมูบนะครับ เอามาผสมกับพ่อญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นตัวแก่นะตัวตัว พ่อญี่ปุ่นตัวร้อยเลยครับตัวแก่เลยนะครับ ตัวตัวตัวที่เสียไปนะครับ ออกมาเป็นแม่นี้นะครับนี่ แล้วก็ลูกไก่ชุดนี้ก็เป็น ผลิตผลของพ่อจรวดนะครับ มีหลายตัวนะครับเนี่ย เลี้ยงลูกไม่มีตายนะครับ เลี้ยงลูกเก่งมากอีตาเหลือกเนี่ย ผมชอบเรียกมีตาเหลือกครับ เนี่ยให้ลูกดึงดังทุกตัวนะครับ ของผมนะครับเลี้ยงในดินนะครับ พอเวลาปล่อยข้างนอก โอกาสเสียไม่มีนะครับเพราะว่าเขาเคยนะครับ เขาเคยนะครับ ในดินนะครับมันมีพยงพยาธิอยู่แล้วนะครับแต่เราต้อง พยายาม ฆ่าบ่อยๆนะครับพยายามถ่ายบ่อยๆนะครับ ผสมยาฆ่าพยาธิให้เขากินบ่อยๆนะครับสัก เดือนละครั้งเดือนละครั้งนะครับลูกไก่ก็จะแข็งแรงทุกตัวนะครับ สำคัญเลยครับ จุด สำคัญเลยก็คือเลี้ยงไก่นะครับก็คือ พยาธิกับยุงนะครับสองอย่างเลยครับ ถ้า สองอย่างนี้นะครับควบคุมไม่ได้รับรองว่าลูกไก่ไม่โตไม่ได้นะ เรื่องโรคบิดหรือโรค โรคหาเนี่ยครับมันเป็นส่วนส่วนเล็กน้อยมากนะครับถ้าไปเทียบสำหรับ สองโรคนี้นะ โรคพยาธินะครับตัวแสบมากนะ ก็คือน้ำนะครับสำคัญเลยครับอย่างเลี้ยงไก่พวกนี้นะครับ ผมในอย่างในคอกเนี่ยผมวาง แป๊บน้ำไว้นะครับเห็นเห็นเห็นเก่าๆแบบนี้นะครับแต่น้ำที่เขาไหลออกมา สะอาดนะครับ น้ำที่เขาดุนกินนะครับสะอาดเพราะว่า ไหลมาจากประปาเลยครับ ไก่ก็จะจิกจิกกินนะครับหัวนิปเปิลนะครับหัวนิปเปิลนะครับ หัวแดงๆนะครับจิกกินนะครับจิกกินแล้วก็ น้ำออกมาสะอาดนะครับ แล้วก็เดือนหนึ่งเราถ่าย คราบพยาธิสักสักรอบนะครับลูกไก่ก็จะแข็งแรงนะครับ ถ้าไม่ถ่ายเลยนะครับรับรองว่า ไม่เกินสองเดือนนะลูกไก่จะ จ่องนะครับจ่องแล้วก็ ปีกลีบนะครับปีกลีบปีกแหลมนะครับ ตัวแหลมตัวลีบนะครับแล้วก็ สูญเสียนะครับ อ่าก็อย่างเรานี้นะครับทั้งหมดมีแปดช่องนะครับอนุบาลลูกไก่ได้แปดช่องแปดตัวนี่นะครับถ้ารอดมาแปดคอกนี่ก็เลี้ยงกันได้ไหวแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีอนุบาลไว้ พื้นที่ของลูกฟาร์มอีกนะครับ อย่างพวกนี้ครับพอแข็งแรงปุ๊บนะครับ ผมก็จะจับไปปล่อยบ้านลูกฟาร์มนะครับที่ว่าไก่พ่องๆนะครับ พอเราจับชุดพี่มานะครับแล้วก็จับชุดน้องไปปล่อยอย่างเงี้ยครับสลับกันไปนะครับ แล้วก็ปล่อยโตที่นี่ด้วยนะครับโตบ้านลูกฟาร์มด้วยนะครับ นี่ โรงเรือนนี้ก็ทำแบบง่ายๆนะครับ ทำง่ายๆแล้วก็ใช้วัสดุเหลือใช้นะครับแล้วก็ ไม่เน้นหรูหราอะไรนะครับก็เป็นเป็นโครงไม้ยูคาแล้วก็แต่หลังคาดีหน่อยนะเป็นหลังคาใหม่นะครับเมทัลชีตนะครับ ก่อขึ้นมาง่ายๆนะครับเสา รั้วต่อดั้งไม้ไม้ยูคาขึ้นไปนะครับ ทำนะครับง่ายๆนะครับกั้นล็อกตะข่ายก็เป็นพลาสติกนะครับ ครับนี่ก็พ่อจรวดนะครับ มีพ่อจรวดนะครับพ่อจรวดนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดึงดังนะครับ อันนี้ก็บรรดาแม่พันธุ์นะครับปิด พ่อจรวดนะครับ นี่ แม่แม่ไก่ผมไงครับปึกปึกแผ่นนะครับปึกแผ่น กระดูกโครงสร้างนะครับ ดูนะครับแต่ละตัวแต่ละตัว ก็พ่อไก่ผมส่วนมากผมจะปล่อยนะครับปล่อยแล้วก็ จับ ถ่ายพยาธินะครับสัก สัก สองเดือนครั้งนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนะก็คืออย่างฆ่านะครับ เป็นเป็นที่ว่า เป็นผงนะครับเป็นซองนะครับ แล้วเราก็คลุกนะครับคลุกกับข้าวสุกก็ได้หรือ หรืออาหารของเขาก็ได้นะครับ ให้เขากินสักมื้อหนึ่งนะครับแล้วก็ กินแล้วก็เขาก็จะดีแข็งแรงนะครับไก่นี่นะครับสุขภาพ สำคัญพยาธิต้องถ่ายตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถ่ายนะครับพยาธิก็จะเยอะพอเยอะปุ๊บนะครับมันระบบต่างๆในร่างกายของพ่อไก่นะครับ หรือแม่ไก่ก็ตามนะครับจะรวนหมดเลยนะครับก็คือ อย่างพ่อไก่ก็จะ กระเพาะ ไม่ค่อยย่อยบ้างนะครับเกิดจากพยาธิทั้งนั้นเลยนะครับในสาเหตุนะ กระเพาะไม่ค่อยย่อยนะครับ กระเพาะมีแผลนะครับขี้ออกมาขี้ต๊อกนะครับ คอเป็นดอก ลำคอเหม็นนะครับเพดานเป็นฝ้านะครับนี่เกิดจาก สาเหตุจากพยาธิหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าเข้าฤดูแล้งนะครับฤดูแล้งนะครับ ก็น้ำท่าไก่นะครับฤดูนี้ ต้องคอยดูให้ดีเลยนะครับ ต้องคอยเปลี่ยน นะครับเช้าเย็นนะครับเพราะว่าไก่เขาจะกินน้ำเยอะนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับเพราะมันจะร้อนนะครับ ต้องถ่ายตลอดนะครับไม่ใช่ว่า หมักไว้หลายๆวันไม่ได้นะครับเพราะเพราะไก่เขา ปล่อยฝูงนะครับมันจะกินรวมกันนะครับเราต้องเน้น สะอาดเป็นหลักนะครับ นี่ครับพอกินข้าวอิ่มก็มานอนนะครับสลบสลายตรงนี้นะ นี่ครับรุ่นนี้ก็ประมาณ สี่ห้าเดือนเนี่ยรุ่นนี้นะครับไก่รุ่นนี้กำลังจะชูดเลยนะครับ กำลังจะชูดเลยครับ